โอเค สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ ก็ เข้าโฮมรูมนะคะ วันที่1 กุมภาพันธ์นะคะ วันนี้มีเรื่องแจ้งนะคะ ก็คือ1เลย น้ำหนักส่วนสูงนะคะ ให้นักเรียน ไปชั่ง น้ำหนักส่วนสูงนะคะ แล้วก็แจ้งมาใน แชทส่วนตัวหรือไลน์ส่วนตัวครูนะคะครูจะบันทึกเป็นข้อมูลแล้วก็ใช้เขียนลงในสมุดพกด้วย เพราะเรามีเวลาเรียนอีก1 เดือนนะคะ ก่อนที่จะสอบนะคะ ดังนั้นเอกสารต่างๆจะต้องเรียบร้อยแล้วนะคะ ฝากนะคะ เรื่องแรกก็คือเรื่องน้ำหนักส่วนสูงนะคะ ให้นักเรียนไปดำเนินการให้เรียบร้อยแล้วก็มาแจ้งครูด้วยนะคะ ส่วนเรื่องที่2นะคะดูจากปฏิทินวิชาการนะคะ เราจะสอบ ปลายภาคนะคะ วันที่2ถึง4มีนาคม2ถึง4มีนาคมออนไซต์ก็ฟังไปด้วยได้2ถึง4มีนาคม ซึ่งแน่นอนเราเหลือเวลาเรียน ในชั้นมัธยม3เนี่ยอีกแค่เดือนเดียว วันนี้วันที่1กุมภา นับไป1เดือน ถ้าตัดเสาร์อาทิตย์ไปด้วยเหลืออีกแค่4อาทิตย์20วันเท่านั้น เหลือเวลาแค่20วันเท่านั้น เราก็จะสอบปลายภาคแล้วนะคะ ดังนั้นตอนนี้ทุกคนจะต้องไม่มีภาระงานที่มันค้างค้างหรือค้างค้างน้อยที่สุด เต็มที่จริงๆอาทิตย์นี้เราต้องเคลียร์ให้หมดแล้วนะคะ นี่คือเรื่องที่2เรื่องที่3เรา มีบางคนที่ยังไม่ส่งเอกสาร คือ1รูปถ่าย ทีนี้ทางฝ่ายวัดผลไม่สามารถออกใบปพให้นักเรียนได้นะคะ ไม่สามารถออกเกรดให้นักเรียนได้ ไม่สามารถออกใบจบการศึกษาให้นักเรียนได้ ถ้านักเรียนยังไม่ถ่ายรูปใหม่นะคะ ฝากตรงนี้ด้วยนะคะ3เรื่องนะ และสุดท้ายเลยฝากนักเรียนออนไซต์ เรายังต้องเว้นระยะห่างอย่างสม่ำเสมอ อย่าให้หลุดมาตรการป้องกัน หลายๆคนไม่มีสเปรย์ไม่มี เจลแอลกอฮอล์พกมาได้ถือลงไปข้างล่างได้นะคะ สวมแมสเว้นระยะห่างนะคะทำให้เรียบร้อย ฝากแจ้งเรื่องที่ นักเรียน จะสอบปลายภาคย้ำหนึ่งครั้งคือ 2-4 มีนาคมนะคะ 2-4 มีนาคม ส่วนสอบโอเน็ตเราจะสอบวันไหนคะ โอเน็ตเราจะสอบวันไหน
อาทิตย์ที่ 13 กุมภาพันธ์ครับ
วันที่ 13 กุมภาพันธ์นะคะสำหรับนักเรียนที่ลง โอเน็ตไว้นะคะเราก็จะมีการสอบโอเน็ตกันด้วยนะคะ
แล้วก็ประกาศผล 25 มีนาคม
25 มีนาคมก็คือประกาศผลสอบโอเน็ตนะคะสทศเป็นผู้จัดแต่เราจะสอบกันที่โรงเรียนนะคะก็จะมีรายชื่อนักเรียนที่สมัครเรียนไว้นะคะ และฝากนักเรียน ที่เรียน onsite เราตรวจ ATK อีกครั้งในวันที่ 6 กุมภาพันธ์นะคะเราจะตรวจกันทุกอาทิตย์เพื่อความปลอดภัยนะคะของทุกคน รอบหน้าจะเป็น 6 กุมภาพันธ์นะคะ โอเค สิบประภาคเพิ่งเข้ามา สวัสดีค่ะสิบประภาค ก็ฝากนะคะงานตอนนี้งานภาระงานเนี่ยที่มีอยู่นะคะ เป็นงานในห้องก็คือ1เลย Mind Map นะคะเกี่ยวกับอาหารเส้น วิชาการงาน หรือชมรมคะ Mind Map เนี่ย ชมรมนะคะ2ภาษาไทยสำหรับคนที่ยังไม่ได้อัดคลิปนะคะให้นักเรียนไปอัดคลิปให้เรียบร้อย3คัดจีนจะเป็นงานค้างนะคะแล้วก็4แมปนะคะก็จะมีบางคนที่ยังไม่แล้วเสร็จพยายามตามให้เรียบร้อยนะคะสวัสดีค่ะสิบภาค
สวัสดีครับ
โอเค ก็เดี๋ยว ครูจะปล่อยให้นักเรียนไปเตรียมตัวเรียนวิชาต่อไปนะคะเพราะว่า ใกล้ถึงเวลาแล้วสำหรับวันนี้ก็ขอบใจทุกคนมากค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ